5 ขั้นตอนการฝึกฝนพัฒนา Growth Mindset ในตัวเองทำยังไงไปดูกัน 1 ครับ เข้าใจหลักการของ Growth Mindset แน่นอนการที่จะรู้ว่าจะพัฒนาอย่างไร เราต้องเข้าใจคำว่า Growth Mindset ก่อน Growth Mindset โดยหลักการแล้วก็คือทัศนคติและก็ความเชื่อที่ว่าทุกอย่างสามารถเรียนรู้และใช้ความพยายามในการพัฒนาขึ้นมาใหม่ได้ นะครับซึ่งแตกต่างจาก Fixed Mindset ครับ Fixed Mindset จะเป็นแนวคิดติดกรอบนะครับกลัวความล้มเหลวครับไม่ชอบความท้าทายนะครับแล้วก็ไม่มีความพยายาม 2 ครับ ฝึกฟังเสียง Fixed Mindset ที่มักจะคุยกับเราเองนะครับเมื่อเราเข้าใจแล้วว่า Growth Mindset คิดยังไง Fixed Mindset คิดยังไงนะครับเจ้า Fixed Mindset เนี่ยมักจะออกมาหาเราบ่อย โดยเฉพาะที่เรามีปัญหาหรือเกิดความท้าทายต่างๆนะครับเช่น ยากจังเลยทำไม่ได้หรอก อย่าลองเลยไม่ถนัดนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับให้เราฝึกฟังเพื่อรู้เท่าทันว่าเรากำลังคิดแบบ Fixed Mindset อยู่ ข้อ 3 ครับ เถียงกลับด้วย Growth Mindset แน่นอนครับว่า Fixed Mindset ที่พูดคุยกับเรา เราไม่อยากให้เรามีแนวคิดแบบ Fixed Mindset เราจะต้องทำลายเขาครับด้วยการเถียงกลับด้วย Growth Mindset นะครับพยายามคิดในมุมมองของ Growth Mindset แล้วคุยกับตัวเราเองซ้ำไปอีกครั้งหนึ่ง เช่น บางครั้งเราเจองานยากๆ Fixed Mindset อัตโนมัติเลยบอกว่ายากจังทำไม่ได้หรอก Growth Mindset ให้รีบบอกตัวเราเองเลยครับว่า เฮ้ย แต่เรายังไม่ได้ลองเลย ลองดูก่อนนะ ลองใช้ความพยายามดูหน่อย แบบนี้เป็นต้นนะครับ 4 ครับ ฝึกฝนลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อเราเถียงกลับด้วย Growth Mindset บ่อยๆ แล้วนะครับ อย่าให้เป็นการเถียงกลับแค่อย่างเดียวด้วยความคิดนะครับ แต่เราต้องฝึกฝนลงมือทำจริงอย่างที่เราเถียงกลับไปด้วยนะครับ เรื่องบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วก็ยากมากเกินนะครับ ให้เราลองใช้ความพยายามนะครับ แล้วลองทำเรื่องที่มันง่ายขึ้นมาหน่อย ฝึกฝนไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่กลัวความล้มเหลว และให้เราคิดซะว่าความล้มเหลวเท่ากับการเรียนรู้ และสุดท้ายครับข้อ 5 บอกกับตัวเองครับว่ายังทำไม่ได้ไม่ใช่ทำไม่ได้ ให้เราเติมคำว่ายังเข้าไปนะครับ จากทำไม่ได้เนี่ยให้เราเติมเป็นว่ายังทำไม่ได้ เพราะว่าการเติมคำว่ายังทำไม่ได้เนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้เราใช้ความพยายามมากขึ้นนะครับในการลองทำดูก่อน เพราะว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้ แต่อนาคตอาจจะทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่คำนี้เข้าไป การบอกว่าทำไม่ได้เป็นการปิดประตูปิดโอกาสไม่ให้เราได้ลองทำสิ่งใหม่ ๆ แล้วนะครับ ถ้าทำครบ 5 ข้อนี้นะครับ รับรองเราจะเป็นคนที่มี Growth Mindset ที่ดีขึ้นแน่นอนครับ